สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์ทั้งหลาย นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นรูปแบบของแท่งเทียนแบบนี้นะครับ สีเขียวแท่งก่อนหน้านั้น อันนี้ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ถอดไส้ยาวแบบนี้จะขึ้นแน่นอนนะครับ เพื่อนก็สามารถที่จะ เปิดออเดอร์ buy นะครับ เพราะว่า มีโซนที่แข็งแกร่งรองรับอยู่นะครับ มันมี reject ด้วยนะครับ ก็เป็นการเทรดในระยะสั้นนะครับ TP 1 TP 2 ก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 จุดนะครับ ก็ TP 1 ก็ 500 จุด TP 2 ก็ 1,000 จุดนะครับ อย่างผม ทดลองเปิดไป 4 ออเดอร์นะครับ ในเส้นปะตรงนี้นะครับ SL ก็จะแคบหน่อยนะครับ SL เพื่อนๆก็สามารถตั้ง SL ที่สักอย่าง 250 จุดอย่างนี้นะครับ เรา TP 1 ก็ 500 จุดมันก็ได้ 2R นะครับ TP 2 ก็ 4R อย่างนี้นะครับ มันถึงจะคุ้มค่านะครับ เราสามารถที่จะกำหนด SL ไว้ในใจนะครับ เราไม่ต้องไปตั้งจริงก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีมันเจอการกระชากลงมานะครับกิน SL ของเรา แต่เราจะต้องกำหนด drawdown โดยรวมนะครับของพอร์ตของเราให้ได้นะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่เกิน 6-10%นะครับของพอร์ตโดยรวมทั้งหมดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ MM ของเราต้องชัดเจนนะครับ แล้วก็อย่างเราเทรด ระยะสั้นนะครับ อย่าง time frame 1 ชั่วโมงอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น swing trade ก็ได้นะครับ time frame 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แต่ว่าเราต้องดูแนวโน้มของ higher time frame ด้วยนะครับ day week month อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเทรด forex แบบ เรามี 3M นะครับ มีเรื่องของ mindset นะครับ เป้าหมายที่ชัดเจน มี เรื่องของ method นะครับ เรื่องของกลยุทธ์แล้วก็การลงทุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ใน value zone นะครับ ก็เราก็สามารถกำหนด value zone strategy นะครับ กลยุทธ์ที่เราเทรดเมื่อกราฟราคาอยู่ในโซนแห่งมูลค่านะครับ ราคามีส่วนลดถ้าเรา buy นะครับ ในโซนนี้ก็ราคามีส่วนลด แต่ถ้าเรา buy ในโซนเลยก็ราคายุติธรรมอย่างเงี้ยนะครับ อย่างกราฟราคาขึ้นมาแล้วอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ buy ได้นะครับ ก็แต่ถ้ามันอยู่เหนือโซนขึ้นไปถ้าเราไป buy อันนั้นเขาเรียกว่า buy แพง เรียกว่า follow buy ก็ได้นะครับ อันนั้นไม่ควรทำนะครับ อันนี้ก็ในเรื่องของ management แล้วก็เรื่องของ money management มันเกี่ยวข้องด้วย risk management นะครับ เราบริหารจัดการเงินทุนของเราให้ดี 1,000 เหรียญ อย่างถ้าเราเทรดครั้งละ 2% อย่างนี้ก็คือ 20 เหรียญ ถ้าเราเปิด 2 ไม้คู่ เราก็จะเป็นไม้ละ 1% นะครับ 10 เหรียญ อย่าง SL ของเรา 250 จุดนะครับ 10 เหรียญของเราก็จะอยู่ที่ 0.04 นะครับ 0.04 ไม้ 1 ไม้ 2 เนี่ย ไม้ละ 0.04 นะครับ SL 250 อย่างนี้นะครับ ถ้า TP 1 เราได้ 500 จุดนะครับ 5 4 20 เราก็ได้ 20 เหรียญ นะครับ แล้วคราวนี้ถ้าไป 4R ล่ะนะครับ ถ้าไป 4R ก็คือ 40 เหรียญเห็นไหมครับ สรุปแล้วก็คือถ้าเราเปิดออเดอร์คู่ใช้ทุน 20 เหรียญเนี่ยเราก็จะบวกอยู่ประมาณ 60 เหรียญนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาก็ หลายร้อยจุดแล้วนะครับ จากจุดที่เข้าออเดอร์ไปณตอนนี้ก็อยู่ที่จะ200 250 แล้วนะครับ 250 แล้ว เดี๋ยวถ้าอีก 250 จุดก็จะชน TP1 นะครับ 2R ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับมั่งคั่งร่ำรวย ทั้งทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอก รวยปีติสุขยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ